กงกงฉีเก้ากุมภานี้ PUBG Mobile แจกแพ็คเสียงฟรีนะครับ เป็นแพ็คเสียงมังกรนะทุกคน ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงอ่ะยังไม่ถึงผมได้อ่างเปามานะ คือมันเป็นแพ็คเสียงมังกรแต่ว่าไม่ใช่มังกรตัวนี้นะ แจกฟรีนะครับ PUBG Mobile ในวันที่เก้ากุมภานี้อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับกับแพ็คเสียงมังกรนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยผมมีแข่งด้วยอย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะ วันนี้ก็เลยจะมาวอร์มกันสักนิดนึง โอ้โหมาถึงยิงเลยเหรอเนี่ย Battle Royale กับ Metro นะครับ ก็เลยมาวอร์มซะหน่อย เพราะว่า PUBG เขามีกิจกรรม Lunar New Year สองพันยี่สิบสี่ นะ แล้วมันมีใครมาวะเนี่ย วอร์มวอร์ม เดี๋ยวตอนไปแข่งจะกลายเป็นไก่ อุ้ยทำไมกระโดดไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับบท Battle Royale นะทุกคนเฮ้ยมันขึ้นทางไหนวะไอ้ตรงนี้ มันมีคนอยู่บนหลังคาทุกคน แล้วซัดกันแล้วครับ วันนี้เราก็เลยมาวอร์มหน่อย เพราะว่าเราได้ได้แข่งด้วยนะ รายการสตรีมเมอร์ อย่าลืมมาดูกันนะครับ จิบดอดระเบิดมาเดี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีเสียงคนซ้ายมือเราด้วยครับ อุ้ยเขาแก๊กระเบิด เขาแก๊กระเบิด ฉันสัมผัสได้ แล้วอีกคนนึงไปไหนเนี่ย มีคนแก๊กระเบิดหลังคาหรือในบ้านวะ น่าจะในบ้านนี้นะครับ อุ้ยเขาไปพอดี เฮ้ยมีคนโดดมา ไอ้มนุษย์ เอาคิวก่อนพ่อสอนไว้ มีคนนี้มีดาบ นาย ขอดาบให้เราหน่อย เจ้ามนุษย์ มีเสียงข้างนอกด้วย เนี่ยแต่มันมีคนตรงนี้สองคนอะ ไอคนที่โดดร่มมาคนที่ยิงอะ เอาละครับ ใช้ดาบได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตอนในการแข่งอะมันใช้ดาบหรือเปล่านะทุกคน ผมจะ ฝึก อุ๊ย มีคน มีคนโหน มีคนโหน อยู่บนหลังคาครับ อีกคนหนึ่งอยู่คอนเทนเนอร์ แล้วเราจะยิงไงเนี่ย อันนี้มันปีนไม่ได้อะ โหจังหวะแบบบินพอดีไม่เห็น ผมว่าเขาเนียนอยู่ครับ มีเสียงปั๊มยา โหซ้ำนานมาก มีมีการยิงกันเกิดขึ้น เอาละครับ วางมือครับ ใครยิงอะไรกัน ข้างนอกกับ นี่ไง ผมว่าแล้วไอ้นี่มัน อุ้ยอุ้ยเดินไม่ออก อยู่ๆตัวก็หยุดเดิน อันนี้น่าจะบอทปะเนี่ยทำไมเสียงมันแปลกๆบอทวิ่งมาเก็บของฝึกยิงครับ ถือว่าฝึกยิง เน้นคิวว่าเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่า จังหวะเดินมันหลุดวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เล่นนาน อุ๊ย โอ้โหมันมีคนโดดมา ชิบหายแล้วครับเพื่อนเขามาแล้วจ้า มีเสียงอะไรอะ แก๊กระเบิดไปเนี่ยไอ้ไอ้โอ้โหเรียบร้อยโดนระเบิดตาย ไอ้บ้าเอ้ยคือได้ยินเสียงแก๊กแล้วอะแต่ว่าแบบมันจะมันวิ่งออกมันก็โดนโดนเขายิงอยู่ดีเลยครับโอ้โห ไปไม่ถึงแล้วครับแปดร้อยเมตรอ่ะเราโดดนี่แล้วกันทุกคนฉันจะไปรับแพ็กเสียงฟรีอ้าวมีคนเฉยเลยวะ ได้เลยครับพี่ชาย วิคนปะเนี่ย มีคนวิ่งครับ ข้างหลังมีปะ โห ยู เอ็ม พี คือแบบมัน มันพุ่งช้านะ หาปืนใหม่ก่อนครับ ตอนนี้เราจะพยายามเล่น ให้ได้ไอ้นี่ที่สุดนะทุกคนเป็นการซ้อมให้ได้ดีที่สุด <laughs> ดาบเจอแล้วผมไม่รู้ว่าอย่างที่บอกอะไม่รู้ว่าตอนแข่งมันใช้ดาบได้หรือเปล่านะ คือแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ใช้น่าจะมันรายการสตรีมเมอร์อะมันน่าจะแบบเล่นอีเวนต์นี่แหละ เออแต่ไม่รู้ด่านไหนนะครับ ถ้าใช้ดาบอย่างเดียวนี่มันเลยนะ เอาเป็นว่าเราจะซ้อมใช้ดาบไปด้วยนะครับ มา เตรียมตัวเลยเจ้าพวกมนุษย์ ผมซ้อมใช้ดาบก่อนเลยเตรียมตัวครับทุกคน ผมเล่นแต่เมโทรนะช่วงเนี้ยคือไม่ค่อยได้เล่น ไอ้ Battle Royale Mode อย่างนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยแบบอาจจะแบบจังหวะเกมมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงนะอย่างเมโทรมันจะใจเย็นนิดนึง แต่ไอ้โหมดนี้มันจะบูได้ไง นี่ไง เฮ้ยมีคนเก็บอะไรอ่ะเฮ้ยจกของอยู่
Nope.
เอ้า ยิงออกนัดเดียว วู้อะไรวะเนี่ย มือลื่นครับมือลื่น ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยมีมือสไนเดี๋ยว มีมือสไนบนเขาเฮ้ยมือสไนมันยิงทุกคน มันจะลาดปะเนี่ย เลยยาไอ้มือสไน มีมือสไนบนเขาครับไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาน็อกไอ้คนเพื่อนเขาได้หรือเปล่าแต่เราจะไปจัดการนะครับ ไอ้คนนี้มันบังอาจ เนี่ยเราไม่ต้องกลัวสไนนะทุกคนเพราะว่าเรามีดาบเหมือนกันอุ้ยมีคนโดดร่มมา เพราะว่าดาบเรากันสไนได้อยู่แล้วนะครับพวกลูกซองพวกสไนเนี่ยดาบดาบถือว่าแก้ทางมาก ถ้าเขายิงมาโดนเราเราก็ปัดมันดักแน่เลยวะ เห็นไหมนด เมื่อกี้มันมีคนโดดร่มอีกคนนึงนะแสดงว่าต้องมีสองคนนะ หรือว่าเขาอยู่ข้างบนนั้นปะวะ ผมไปดูไอ้ตัวโดดร่มก่อน เนี่ยมีเสียงอยู่ในบ้านนะครับ เสียงดังฟังชัด แอบอยู่ชั้นหนึ่ง มาแล้ว วิชาสามดาบไปไหนแล้วอะ อุ้ยไม่ตาย มีคนยิงด้วยครับ วิชาสามดาบ เอ้า วิชาสามดาบเมื่อกี้มันติดครับเจ็บมากแล้วนะเมื่อกี้ เอาดิ อ่านอนอย่างนี้ เชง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 วิชาสามดาบ <laughs> ผมบอกแล้วถ้าเลือดน้อยคือเสร็จแต่ผมรู้แล้วนะทุกคนมันมันฟันไม่ได้แล้วนะครับมัน nerf แล้วถ้าเราไปกดฟันเมื่อไหร่เกาะมันจะแตกเลยนะ เมื่อก่อนอะเกาะมันแตกแต่มันยังจะเป็นอมตะอยู่นะครับแบบมันยังกันอยู่แว็บหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้มันมันเอาไอ้จังหวะ กันดาบแว็บหนึ่งอะออก เอ็ม โฟร์ แล้วกัน ตอนนี้ดาบมันก็เลย nerf แล้วนะครับคือไปไล่ฟันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ต้องรอจังหวะที่แบบเขาเลือดน้อยๆแล้วพุ่งไปฟันอ่ะอันนี้ได้ไปดูก่อนนะไอ้คนนี้คือใครไม่รู้ครับยิง วิชาสามดาบเราจะใช้ตอนที่แบบเราเลือดลดศัตรูได้แล้วเราก็ไล่ไล่ฟัน ไล่ตามหาเขาอะผมว่าน่าจะได้อยู่ เฮ้ยแล้ววงบีบเหรอวะ เอาแล้วไปไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันครับไปไหนแล้วไม่รู้ เฮ้ยผมลืมเปิดไมค์ไปเนี่ยโอเค โห วงอยู่หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวไปจัดการในคนนั้นก่อน น่าจะไม่มีใครแล้วนะเหลือสิบหกคนเลย เฮ้ยเฮ้ย เสียงฟืบ มันมีคนก่อบนต้นไม้ไหมเนี่ยทุกคน มันมีเสียงนะเมื่อกี้ ชงเชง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  เอ้ายิงกันนัดเดียว ชิบหายแล้วครับวงบีบ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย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 เมื่อกี้เมื่อกี้สไนผ่านเมื่อกี้สไนผ่านมาดิ มาดิเพื่อน ไปแล้วครับ วิชาสามดาบของเราจะตายวงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมวงมันหนีเรา ไม่ได้หรอทุกคนต้องพันยาว่ะ คือมันมีคนอยู่ข้างในครับแล้วเขายิงสไนใส่เราน่าจะเนินไกลๆนู่นแหละไปแล้วไปแล้ว ยาหมดแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องพุ่งไปแล้วอ้าวเรามีคนยิงอีก โอ้โหมันมีคนอยู่ในวงว่ะ วิเจอแล้วทุกคน ผมว่าเราควรยิง เราควรเก็บไอ้คนนั้นปะ เนี่ยมันยิงอยู่เนี่ย สองตี้ยิงกัน เอ้า โอ้โหยิงไม่โดนมันเดินครับเดินไปยิงไปมือลั่น เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้ววงบีบว่ะโอ้โหลืมดูวงชิปหายแล้วจ้าน่าจะตายวงครับแบบนี้โอ้ยวิชาสามดาบ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ขวามือมันยิงซ้ายมือก็มีครับโอ้โหแล้ววงแบบอย่างไกล ผมว่าเราตายวงว่ะ เฮ้ยนายขอขึ้นรถด้วยเอ้ย มันขับผ่านไปเลย เหลือสี่คน ข้างหน้ามีปะเนี่ยอุ้ยข้างหน้ามีคน อีกนิดเดียวว่ะ อุ้ยต้องยิงอ้ามันเห็นก่อน เอ้าผมได้ที่สองเหรอ เนี่ยคนนี้เขา เอ้าอะไรวะสรุปตี้สี่เหรอเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมันเหลือสี่คนนะเรียบร้อยนะครับทุกคนก็กงกงฉี่กันไปนะครับแตกอันนี้ก็ถือว่ามาวอร์มนะครับเดี๋ยวก็จริงๆก็จะเริ่มมีวอร์มเรื่อยๆแหละเพราะว่ามันมีทั้งรายการแข่ง Battle Royale แล้วก็ Metro นะซึ่ง Metro ผมเล่นอยู่แล้วแต่ไอ้ Battle Royale เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะก็อย่าลืมมารับนะครับกิจกรรม ของทาง PUBG นะครับ Lunar New Year สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับมารับแพ็กเสียงมังกรฟรีแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีแข่งวันที่สิบ สิบเอ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะมันสิบกับสิบเอ็ด สองรายการรายการละหนึ่งวันก็มาดูกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ Baby Shark จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดไปแล้วลีออนเฮ้ยกอซิล่าร้องหน่อย